สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะฮันนี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่จะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับระบบ และขั้นตอนการเข้ารับการรักษาหรือการเข้าเยี่ยมผู้ป่วยของโรงพยาบาลในประเทศสโลวีเนียให้คุณผู้ชมได้รู้นะคะ ก็คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ตั้งแต่เดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ที่ฮันนี่เคยป่วยที่ว่าแพ้อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ไปได้รับการรักษามานะคะ แล้วเมื่อต้นเดือนของเดือนนี้นะคะ ก็เอริกค่ะ เล่นเจ้าเขาเรียกอะไรอะสเก็ตบอร์ดค่ะ แล้วก็เกิดล้มหัวฟาดพื้นปะก็ต้องพาไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ ส่วนเมื่ออาทิตย์ก่อน คุณสามีก็ต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าปวดท้องกระทันหันนะคะ แต่ปัญหาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวฮันนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะ ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ แต่สิ่งที่ฮันนี่จะมาเมาส์มอยในวันนี้ก็คือ ระบบการเข้าเยี่ยมผู้ป่วยของโรงพยาบาลที่นี่นะคะ เขาจะไม่เหมือนในประเทศไทยเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ฮันนี่ท้องลูก แล้วก็ได้มีการเข้ารับการผ่าคลอดนะคะ เขาก็จะมีการจำกัดเวลาเยี่ยมด้วยค่ะ โดยคนที่เยี่ยมนะก็จะเป็นแค่คนในครอบครัวเช่นสามีกับลูกเล็ก ๆ เท่านั้นนะคะ ลูกที่โตแล้วก็ไม่อนุญาตให้เยี่ยมนะคะ คือถ้าเป็นเด็กที่ต้องได้รับการดูแล คือไม่สามารถอยู่บ้านคนเดียวได้อย่างเงี้ย ก็จะติดตามพ่อมาเยี่ยมแม่ได้ค่ะ โดยเขาจะให้เวลาเยี่ยมตั้งแต่4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นเท่านั้นนะคะ และใน1วันก็จะได้แค่นั้นค่ะ ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนเมืองไทยตรงที่ว่าปกติคนไทยเมื่อคลอดลูกก็จะมีทั้งครอบครัวเลยค่ะมาเยี่ยมมาพักหรือว่ามาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ เคยถามนะคะว่าทำไมเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเราต้องควบคุมเชื้อโรคค่ะ ก็คือถ้าคนเข้ามาอาจจะทำให้มีเชื้อโรคเข้ามาทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการหรือผลข้างเคียงอะไรมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเอริกนะคะ เมื่อตอนที่เขาไม่สบายถึงขั้นต้องนอนพักโรงพยาบาลก็คือหัวเขาเนี่ยกระแทกพื้น ฉะนั้นเขาต้องได้รับการเอ็กซเรย์นะคะ พอเอ็กซเรย์เสร็จเขาก็ให้อยู่ดูอาการที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนกับ1วันนะคะ ซึ่งในเวลากลางคืนเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตให้พ่อแม่ผู้ปกครองเฝ้าอยู่กับลูกนะคะ ถ้าเด็กอายุมากกว่า 5-6 ขวบขึ้นไป ซึ่งอันนี้ก็แตกต่างจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิงนะคะ ปกติเนี่ยถ้าลูกเราเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้ พ่อแม่ก็ต้องไปนอนเฝ้ากันตั้งแต่ทั้งเช้าทั้งกลางวันจนกว่าลูกจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะคะ ส่วนในเคสของคุณสามีนะคะ ก็ปวดท้องค่ะ เดี๋ยวฮันนี่จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าเหตุมันเกิดขึ้นยังไง ก็คือในคืนวันศุกร์ตอนประมาณ5 ทุ่มนะคะ คุณสามีเขาก็รู้สึกปวดท้องแบบไม่ปกตินะคะ เขาก็เลยโทรไปติดต่อที่ เหมือนฝ่ายฉุกเฉินนะคะเขาเรียก ambulance เนาะเสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับว่าให้ไปที่ โรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือประจำตำบลนั้นนี่ไม่ค่อยชัวร์เรื่องนี้นะคะเสร็จแล้วเขาก็ให้เหมือนกับ กินยาอะไรบางอย่างนะคะเขาบอกว่าถ้าภายใน1ชั่วโมงเนี่ยคุณยังไม่หายปวดคุณอาจจะต้องไปที่โรงพยาบาลใหญ่ในลูเบลียนานะคะหลังจากนั้นรู้สึกว่าเขาจะไม่หายปวดค่ะเขาก็เลยมีการส่งตัวกันไปที่เมืองหลวงนะคะก็คือลูเบลียนาเช้าของวันเสาร์ประมาณตี 5นะคะ คุณสามีเขาก็ขับรถไปเองเลยค่ะไปที่ลูเบลียนาไปตรวจให้ละเอียดว่าตัวเองเป็นอะไรพอตรวจพบเจอปัญหาเรียบร้อยแล้วเขาก็มีการติดต่อให้เข้ารับการผ่าตัดนะคะแล้วเขาก็ถึงโทรมาหาฮันนี่ตอนสายๆของวันเสาร์นะคะ ว่าเขาจะต้องอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดนะแล้วก็อาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลา7วันฮันนี่ก็แปลกใจโอ้ ทุกขั้นตอนทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยฮันนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะมันรู้ทีก็นี่แหละตอนที่เขาโทรมาตอนนี้พอเสร็จแล้วแล้วก็กว่าจะได้เข้ารับการตรวจกว่าจะได้เข้ารับการผ่าตัด ก็ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆพอหลังจากที่เขาได้รับการผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะฮันนี่ก็ ขับรถก็ไม่เป็นรถเมล์มันเป็นวันอาทิตย์นะคะหลังเขาผ่าตัดวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับโดนเข้าไปอยู่ในห้องพักดูอาการนะคะพอเสร็จแล้วฮันนี่ก็รถเมล์ก็ไม่มีขับรถก็ไม่เป็นก็เลยต้องอยู่บ้านอยู่กับลูกนะคะรอการอัปเดตจากคุณสามีนะคะวันจันทร์ฮันนี่ไม่ได้ไปทำงานฮันนี่ก็ปล่อยไม่ได้อะไรก็แค่ติดต่อโดยการโทรสอบถามอาการเขานะคะบางทีเขาก็โทรมาอัปเดตให้ฮันนี่ฟัง พอถึงวันอังคารตอนเช้าเนี่ยฮันนี่ก็ จะเข้าไปเยี่ยมคุณสามีนะคะแต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้เราเข้าเยี่ยมนะคะเขาจะรับแค่ของที่เราจะนำไปเยี่ยม แล้วก็เขาจะเป็นคนนำของไปเยี่ยมนะเอาไปให้กับคุณสามีของเราเองอันนี้ก็แปลกนะคะ <laughs> ที่แบบเราไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะโควิดนะคะแต่ว่า เป็นระบบของเขาแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็คือห้ามบุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมนะคะโดยก่อนที่ เราเอาของไปให้เพื่อจะเยี่ยมคุณสามีเนี่ยอันนี้ก็เตรียม ดอกไม้ไป1ช่อแล้วก็ของใช้ส่วนตัวที่เขาอาจจะจำเป็นต้องใช้นะคะก็มีแว่นมีสเปรย์ระงับกลิ่นกายที่เขาบอกว่าเขาจะต้องใช้นะคะเสร็จแล้ว เขาก็บอกว่าดอกไม้เนี่ยเอาไปให้ไม่ได้นะเพราะว่าเอาแล้วทำไมถึงไม่ได้เขาก็บอกว่าเผื่อว่าผู้ป่วยที่อยู่ร่วมห้องกับคุณสามีเนี่ยเขาจะแบบเป็นแพ้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยสรุปฮันนี่ก็ต้องถือดอกไม้กลับบ้านนะคะ <laughs> หลังจากนั้นพอถึง วัน พฤหัสค่ะปกติก็จะให้กลับวันศุกร์แต่ว่าคุณสามีเขาอาการดีเป็นปกติดีก็เลยได้กลับบ้านวันพฤหัสนะคะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวฮันนี่จะพาไปดูบรรยากาศการเดินทางไปเยี่ยมคุณสามีที่ โรงพยาบาล center นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Bližamo se postajališču Rožka.
Bližamo se postajališču Klinični center.
เข้าไปเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวฮันนี่ก็จะต้องเอาของไปฝากนะคะ โดยที่จะผ่านเข้าไปประตูตรงนี้ แล้วก็ติดต่อกับพยาบาลที่เขาจะมีหน้าที่นำของฝากพวกนี้ไปส่งให้ถึงผู้ป่วยนะคะ อยู่ชั้น3แต่เยี่ยมไม่ได้นะคะ ดอกไม้เข้าไม่ได้เลยค่ะ เขาบอกว่ากลัวคนในห้องจะเป็น allergy ก็เลยไม่เอากลับ เซ็งเป็ดเลยค่ะ อุตส่าห์ซื้อมาฝาก